เมื่อคุณมีเว็บไซต์แล้วควรทำอะไรต่อไป เมื่อคุณมีเว็บไซต์แล้วนั้น นั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้น สิ่งที่คุณควรทำหลังจากการมีเว็บไซต์นั่นก็มีความสำคัญเช่นกัน เพื่อให้คุณเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายและสร้างการรับรู้ ขยายตัวตนในโลกดิจิทัล และประสบความสำเร็จในโลกออนไลน์ ที่เต็มไปด้วยการแข่งขันนี้
เปิดตัวเว็บไซต์ ประกาศเปิดตัวบนโซเชียลมีเดีย อีเมล หรือช่องทางอื่นๆ โปรโมทธุรกิจโดยการแชร์บนโซเชียลมีเดียและอีเมล จัดการเนื้อหา อัปเดตเนื้อหาใหม่ ตรวจสอบภาพหรือวิดีโอ ตรวจสอบเนื้อหาให้สอดคล้องตามความต้องการของผู้ชม ไม่ใช่เพียงแค่ในเว็บไซต์ แต่รวมไปถึงสื่อโซเชียลอื่นๆด้วย โฆษณาแบบชำระเงิน ใช้ Google และ Facebook Ad เพื่อเพิ่มการเข้าชมและเพิ่มกิจกรรมบนเว็บ
สร้าง backlink รับลิงก์จากพันธมิตรธุรกิจ เพิ่มการมองเห็น มีการปรับปรุงในการปรากฏตัวในโลกออนไลน์ Local SEO คือการลงทะเบียนกับ Directory ธุรกิจท้องถิ่น
Directory เฉพาะอุตสาหกรรม ส่งเว็บไซต์ของคุณไปยัง Directory ที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมของคุณเพื่อเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายโดยเฉพาะ NAP ที่สอดคล้องกัน ตรวจสอบชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์หรือ NAP ให้สอดคล้องกันในทุก Directory เพื่อช่วยในการทำ SEO เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ ส่งไปยัง Directory ที่มีความน่าเชื่อถือ เพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือ และเพิ่มลิงก์กลับเข้าสู่เว็บไซต์